สวัสดีค่ะอันนี้พลั่วซิงค์นะคะ ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมเลยค่ะ ขายดีค่ะตัวนี้ค่ะพลั่วซิงค์นะคะ ค่ะ สนใจก็ติดต่อได้นะคะ ราคาส่งนะคะ เบอร์โทรเบอร์เดิมค่ะ 098-2817925 คุณหมวยนะคะ ท่านใดหรือหน่วยงานใดที่ใช้ จำนวนมากทักหมวยได้ค่ะ สั่งผลิตได้นะคะ ส่งทั่วไทยนะคะ เนี่ยค่ะ ขายดีมากค่ะตัวนี้ ค่ะ เข้าด้ามไม้เนื้อแข็งอย่างดีนะคะ งานสวยค่ะ โอเคค่ะ สนใจก็ติดต่อหมวยนะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ